ช็อตเด็ด World Poker Tour Global ระดับโลกอยู่ในมือคุณ แอดเลย at WPTTH มีแอดนำหน้านะครับ มาดูช็อตนี้ซาชิมิเธอได้คู่เอทอย่างสวยแบบนี้ four bet ไปทันที สามพันห้าร้อย ชิป เปเป้ได้ สิบแปด call ตามเข้าไปลุ้นสักหน่อย และฟอบเปิดออกมาเป็น สองสิบแปด ซาชิมิลุ้น flush ลุ้นตองลุ้นอีกคู่ได้แบบนี้ ขอ bet เพิ่มทันที สองพัน ชิป เปเป้ถึงแม้ว่าโอกาสชนะจะน้อยกว่า แต่เขาติด สอง คู่ไปแล้ว ขอเกทับทันที แปดพัน ชิป ซาชิมินั่งคิดสักพักใหญ่โอกาสที่เหลือยังมากพอสมควร และด้วยความที่มีคู่เอทบนมือถ้าเป็นเพื่อนๆก็คงจะไม่หมอบแน่นอน ขอ all in ใส่ทันที เปเป้ก็ขอ call ตามพอลุ้นได้ทั้งตองทั้ง full house ซาชิมิเปิดให้ดูว่าเธอมีเอทบนมือ เปเป้ก็เหมือนจะรู้ทันทีว่ามีคู่เอทหน้าเริ่มเสีย และ turn เปิดออกมาเป็น สี่ เข้าครับ เปเป้ถึงขั้นนั่งไม่ติด แต่ตอนนี้เกมเปลี่ยนไปแล้ว เพราะหากริเวอร์ไม่เข้าทางซาชิมิ จะกลายเป็นเปเป้ชนะด้วย สอง คู่ทันที และริเวอร์เปิดออกมาเป็น เก้า เข้าครับ โอ้โห เสียดายกับซาชิมิสุดๆ เปเป้ดีใจลั่นเลยทีเดียว ทางซาชิมิไพ่บนมือสวยในรอบฟอบก็เปิดออกมาได้ลุ้นสวยมาก แต่สุดท้ายเหลือจะเชื่อว่าไม่เข้าอะไรเลย แล้วในทางกลับกันเปเป้ก็ดวงโคตรจะดีติด สอง คู่ตั้งแต่รอบฟอบ แล้วรอลุ้นไม่ให้เอทเข้าหรือสี่เข้าเท่านั้น ถ้าเป็นเพื่อนๆมีคู่เอทบนมือแบบนี้จะ all in ไหมครับ ถ้าเป็นผมก็คงตัดสินใจเหมือนซาชิมิ
World Poker Tour Global Thailand เว็บโป๊กเกอร์ออนไลน์ชื่อดังเปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปี พร้อม Ambassador ชื่อดังมากมาย ตอนนี้เว็บมาเปิดบริการในไทยแล้ว เล่นง่ายมีภาษาไทยได้รับการรองรับจาก WPT Global